สรุปผลงานเจ้าหน้าที่พัฒศึกษาประจำสำนักง,งานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ระหว่างเดือนตุลาคม2515ถึงเดือนกันยายน2 5 5 6นายมารุดคำจุนเจ้าหน้าที่พลศึกษาประจำสำนักง,งานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ที่ตั้งศูนย์การเรียนรู้ทางด้านกีฬาและนันทนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ เมืองสี่แควแห่งมางกรพักผ่อนบึงบละเพชรป่ารถเด็ดปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์แบ่งเป็นทั้งหมด15อำเภอ128ตำบล1 4 3 1ันหมู่บ้านจัดรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด1แห่งเทศบาล20แห่งเทศบา,นนาลนคร1แห่งเทศบาลเมือง2แห่งเทศบาลตำบล17แห่ง แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์ต้นแม่น้ำเจ้าพยาทุ่งหินเทินวัดคีรุวงและบึงบระเพชรปฏิบัติภารกิจโครงการตามที่กรมรัหศึกษาจัดสรรงบประมาณให้ 1. โครงการมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชนชาเลนเดย์ประจำปี2556ออกติดตามผลการดำเนินงานการจัดโครงการชาเลนเดย์2556 ผู้เข้าร่วมโครงการมีทั้งสิ้น697,364คนคิดเป็น65%ของจำนวนประชากรทั้งจังหวัด 2. ดํดเนินโครงการการส่งเสริมพัฒนกษากีฬานันทาการและสุขภาพประจําปี2556ดําเนินการจัดอบรมผู้นำแอรบิกชุมชนในวันที่16พฤษภาคม2556ณห้องประชุม3ปอยหลวงเทศบาลน,นาครน,นครสวรรค์มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น40คนผลการดําเนินงานสําเร็จรุล่วงไปด้วยดีเป็นที่พึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการดําเนินการจัดการแข่งขัน ฟุตบอลเยชนและประชาชนครั้งที่9ประจำปี2556รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ระหว่างวันที่5ถึง28่กุมภาพันธ์2556น้าสณสนามโรงเรียนศูนย์กลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด72ทีมผลการดำเนินง,งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเป็นที่พึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการดำเนินการจัดการแข่งขันฟุตบอลโยชนและประชาชนครั้งที่9ประจำปี2556 ระหว่างวันที่3ถึง6เมษาย,ยนณสนามโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์และสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ผลการดําเนินงานรุ่นอายุ12ปีทีมชนะเลิศได้แก่ทีมจังหวัดกําแพงเพชรรุ่นประชาชนชายทีมชนะเลิศได้แก่ทีมจังหวัดกําแพงเพชร ดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมนานาการในเด็กและเยาวชนกิจกรรมล้อนนี้มีนานา,นาการเพื่อลูกหลักประจําปี2,556โดยจัดก,กิจกรรมฝึกทักษะกีฬาว่ายน้ำระหว่างวันที่1-10พฤษภาคม2,556ณสะวยน้ำจังหวัดนครสวรรค์มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น40คนผลการดำเนินงานสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีเป็นที่พึงพอใจของผู้เขา้ขาร่วมโครงการโครงการนานาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตประจำปี2,556 ส่งกิจกรรมนานาการที่ได้รับคัดเลือกระดับจังหวัดนครสวรรค์เข้าประกวดกิจกรรมนานาการระดับภาคเหนือระหว่างที่9ถึง13เมษายน2556ณจังหวัดพิษณโุโลกกิจกรรมที่ส่งเข้าร่วมประกวดคือเต้นกรรมลำเกลียวผู้สูงอายุอำเภอพยุหคีรีวงดนตรีลูกทุ่งอำเภอลดยาวผลการดำเนินงานวงดนตรีลูกทุ่งอำเภอลดยาวได้รางวัลชนะเลิศระดับภาคเหนือปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ที่เราไปชอบได้เล่นกีฬาและออกกำลังกาย ศูนย์การเรียนรู้ทางด้านกีฬาและนันทนาการจังหวัดนครสวรรค์บุรณาการร่วมกับสมาคมกีฬาจัดฝึกทักษะอบรมว่ายน้ำในช่วงปิดเทอมให้กับเด็กที่สนใจระหว่างวันที่1-30<ส>เมษาดำเนินการจัดกิจกรรมวันกีฬาแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี2556ในวันที่1พฤษภาคม ณสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชพัฒนครสวรรค์กิจกรรมที่จัดได้แก่ฟุตบอลเกาหนูแชร์บอลเซปักตะก้อเปตองและกีฬาพื้นบ้านดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาไทยคับมหาก,กรรมท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่1 1รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ระหว่างวันที่15ตุลาคมถึงวันที่25พฤศจิกายนณสนามกีฬาโรงเรียนสวนกุลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์และสนามกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์จัดการแข่งขัน2รุ่นได้แก่รุ่นประชาชนทั่วไป และรุ่นอาวุโสผลการดําเนินงานรุ่นประชาชนชายทั่วไปทีมชนะเลิศได้แก่ทีมอําเภอบรรพตและรุ่นอาวุโสทีมชนะเลิศได้แก่ทีมสีแควเอดำเนินการจัดโครงการค่ายเยาวชนเพื่อการพัฒนาเป็นจ้าบ้านที่ดีจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี2 5 5 6ระหว่างวันที่12-14ถึงมิถุนายน2 5 5 6ณบึงบระเพชรจังหวัดนครสวรรค์พระราชวังบางปะอินพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์การเรียนรู้ทางด้านกีฬานันทนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดนครสวรรค์บุรณาการร่วมกับสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่งดำเนินการจัดก,กิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี2 5 5 6ในวันที่12มกราคมโดยจากกิจกรรมนันทนาการและการลเล่นพื้นบ้านมีของรางวัลแจกเด็กผู้เข้า ศูนย์การเรียนรู้ทางด้านกีฬานานากาและวิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดนครสวรรค์บริษการร่วมกับเทศบาลนครนครสวรรค์จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ครั้งที่7ประจําปี2555ในวันที่18พฤศจิกายน2555ณสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ผลการดําเนินงานสําเร็จลุล่วงการจัดดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ทางด้านกีฬาและนานากาวิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดนครสวรรค์สภาพในศูนย์การเรียนรู้เอกสารเผยแพร่ความรู้ ตู้จัดเก็บเอกสารคำสั่งจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ปฏิทินแผนปฏิบัติงานของศูนย์การเรียนรู้ปฏิทินและแผนปฏิบัติงานของศูนย์การเรียนรู้รายชื่อสมาชิกศูนย์การเรียนรู้ทะเบียนข้อมูลสนามกีฬาและสถานกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ สนามเปตองและสนามตะก้ออุทยานสวรรค์สนามเทศบาลตำบลบางประมงเทศบาลตำบลโกกพระอำเภอโกกพระสนามเทศบาลตำบลบางมะฝอตำบลเนินกว้างอำเภอโกกพระสนามเทศบาลตำบลเนินสาลาตำบลสาราแดงอำเภอโกกพระ สนามแข่งมอนตตคอสหมู่5ำเาอชุมตบงสระว่ายน้ำดีเจพูภอชุมตบงสนามตะก้ออชุมตบง,สน,ตออตบงสนามฟุตซอลหน้าสถานีตำรวจอเอท่าตะโกสนามเปตองหน้าสถานีตำรวจภูธรอเอท่าตะโกสนามฟุตบอลหน้าที่ว่าการอ,อท่าตะโก ละว่ายน้ำอำเภอพยุหะคีรีโรงเรียนพยุหะศึกษาคามสนามบาสอำเภอพยุหะคีรีทะเบ,บียนสถติจำนวนเด็กโยวชนและประชาชนที่ออกกำลังกายในจังหวัดนครสวรรค์อายุ5-20ปีที่ออกลังกายมีประมาณ3 5 7 2 7 4คนอายุ21-41ปีที่ออกลังกายมีประมาณ 154,237คนอายุ41ปีถึง60ปีที่ออกกําลังกายมีประมาณ52,678คนอายุ60ปีขึ้นไปที่ออกกําลังกายมีประมาณ12,238คนทะเบียนประวัติผู้ตัดสินและผู้ฝึกสอนในจังหวัดนครสวรรค์ผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอล ผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอลผู้ตัดสินกีฬาวอลเลย์บอลผู้ตัดสินกีฬาเซปักตะก้อ ผู้ตัดสินกีฬาเปตองเผยแพร่ความรู้ทางด้านกีฬานานาการการออกกำลังกายและวิชาศาสตร์การกีฬาดำเนินการจัดอบรมเพิ่มพูนประสิทธิภาพ กรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลจังหวัดนครสวรรค์ระหว่างวันที่17-21มิถุนายน2556ณห้องประชุมเสือพ่นน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น80คนผลการดำเนินงานสำเร็จร่วมไปด้วยดีเป็นที่พึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและกีฬาศึกษาดูงานสโมสรฟุตบอลชนบุรี FC ระหว่างวันที่25-27เมษายน2556ณจังหวัดชนบุรีดำเนินการจัดกิจกรรมนานาการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มบุคคลพิเศษและผู้ด้อยโอกาสประจำปี2556ระหว่างวันที่29กรกฎาคมถึงวันที่2สิงหาคมณศูนย์ฝึกเด็กอบรมเด็กและเยาวชนนครสวรรค์เขต6 กิจกรรมที่จัดได้แก่กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตอบรมทักษะกีฬากระบี่กระบองอบรมทักษ,กษกกะฟุตบอลอบรมทักษะกีฬาวอลเลย์บอลมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น150คน,นดำเนินการจัดโครงการรวมพลคนรักอลบิก12สิงหามหาราชินีจังหวัดนครสวรรค์ในวันที่12สิงหาคม2556นณศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนนครสวรรค์เขตหกมีผู้เข้าร่วมโครงการประมาณ400คนผลการดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ส่งเสริมให้โรงเรียนสถานศึกษาชุมชนจัดการแข่งขันกีฬาส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติรอบคัดเลือกตัวแทนเขตการแข่งขันที่6ณจังหวัดพิจิตรระหว่างวันที่25พฤศจิกายนถึงวันที่5ธันวาคม2555โดยจังหวัดนครสวรรค์รับเป็นเจ้าภาพจัด2ชนิดกีฬาได้แก่กีฬาเซปักตะกอและกีฬาวอลเลย์บอลผลการดําเนินโครงการเป็นที่พึงพอจ ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่34เมืองแพคเกมระหว่างวันที่28มกราคมถึงวันที่5กุมภาพันธ์2556ผลการดำเนินงานได้7เหรียญทอง6เหรียญเงิน10เหรียญทองแดงประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันกีฬาระหว่งางโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาคประจำปี2556โดยจะดำเนินการจัดการแข่งขันในวันที่5ถึง15กันยายนโดยจะมีพิธีเปิดในวันที่13กันยายน2556 ปฏิบัติหน้าที่ตามที่กรมพัสรุกษามมอบหมายเข้าร่วมการสัมมนาเชิงปฏิบัติการการประเมินผลงานเจ้าหน้าที่พรักษารอบที่1ระหว่างวันที่1 8, นึถึงแพฤษภาคม25 5 6บณโรงแรมแกนอยุทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยากระผมนายมารุตคำจุนเจ้าหน้าที่พักษาประจำสำนักงานการท่องเที่ยวทีกาจังหวัดนครวนสวรรค์ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ